กดติดตามช่องครูตาลอนุบาลมีใจด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดี รู้ไหมอันนี้ที่ไม่ได้สั่งมาจาก Shopee
มาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ว่าวันนี้น้องมีใจจะชวนพวกเราทำอะไรนะครับ นี่ครับ ตัวสำคัญเลยที่สั่งมาจาก
นี่คือเจ้าหญิงสวยไหมคะทุกคน
ใช่เป็นพิมพ์ซิลิโคนทำวุ้นนะครับ
Wow.
อันเธอ
สั่งมานะครับ
ถ้าใครอยากได้นะคะไปสั่งที่
วันนี้
Shopee ภาษาเจ้าหญิงนะคน
มาดูอุปกรณ์ก่อนแรกครับคืออะไรครับชิ้นนี้ ครับผงวุ้นนะครับ แสดงว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันครับ
มีน้ำด้วย
คือ
นม
นมโรงเรียนนะครับ ที่ยังทานไม่หมดเลย และอันนี้ล่ะลูกอันนี้คืออะไรครับมีใจบอก
นมข้นไว้ให้ต่าง
นมข้นหวานมีหนวดด้วยไม่มีหนวดคือ น้ำ
ตาม
ตาล
อร่อยมากเลยนะคะอันนี้
มีหนวดล่ะลูกมีหนวดคืออะไร
แฮลูบอย
เกลือ และก็
แฮลูบอยแล้วก็
ตามด้วย
จริงดี
แล้วก็ทัพพีนี่เองเพราะฉะนั้นวันนี้มีใจจะทำอะไรทานครับบอกหน่อยครับนมชมพูปราสาทเจ้าหญิ
แต่ไม่มีเจ้าชายเลยนะ
ง ไม่มีเจ้าชาย แล้วที่เราจะเอาขึ้นเตาเราเทผงวุ้นก่อนนะลูกนะ เทผงวุ้นลงไปเนี้ยไป
ไม่ไหนจะเสร็จอ่ะ
ไม่นานหรอกถ้าจะช่วยพ่อนะแล้ว ตามนะครับสามารถใช้พอแล้วนะครับแค่นี้ เพราะนั้นอันนี้เราจะเก็บไปนะครับเก็บไว้เก็บไว้
มันเป็นของวุ้นนะคะ
คนเลยค่ะ
อันนี้ก่อนนะคะทุกคน
คนไปเรื่อยๆเลยค่ะคนไปเรื่อยๆเลยค่ะน้ำไปประมาณนะครับ
เหมือนวุ้นเลยนะ
เกือบจะหมดขวดนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเมื่อน้องมีใจคนให้พ่อแล้วเราไปกันที่
ห้างครัวอา
ห้องครัว
มิ
จากนั้นนะครับ ตอนนี้เราเทน้ำแดงลงไปเลยนะครับ ลงไปนะครับสักประมาณ3 ทัพพีนะครับ โอเคครับ ครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะลองเทลงไปนะครับแล้วก็รอวุ้นเซตตัวนะครับแล้วนำไปแช่ตู้เย็นตอนต่อไปนะครับจะเทผลไม้ลงไปเอามีใจช่วยพ่อเทลงมาครับเทเลยเทเลยนะครับเทลงไปเลยนะครับยังมีอีกนะครับ
มันจะได้เป็นเรนโบว์เลย
ใช่ครับ แล้วตักใส่พิมพ์ วางในพื้นที่ที่ระนาบเท่ากันก่อน
จะเอาอันนี้นะก่อนนะคะทุกคน
ลองเอาช่วยนะ เอาไหนก่อนครับ
นี่
โอเคครับ
ปราสาทเจ้าหญิงค่ะ
เอาสัตว์ตัวอย่างนะคะ
เติมให้ ตัวน้ำมันเข้าไปตามส่วนเว้านะครับ ให้ช่องว่างให้เต็มนะครับ
แล้วเราก็เอากระเด้งออกมาเลย
Mermaid จะลึกหน่อยนะคะ
โอ้โหควายจะเต็มนะครับลึกนะครับ สงสัย mermaid ชิ้นเดียวน่าจะอิ่ม
จะแกะยังไง
ครับเดี๋ยวมีวิธีการนะครับเดี๋ยวมาดูตอนแกะนะครับว่า
จริงเหรอ
เราจะออกมาจะกลายเป็น mermaid หรือจะกลายเป็นแมวน้ำนะครับ วุ้นของเราไปเข้าตู้เย็น
เอาวุ้นของเราไปเข้าตู้เย็นก่อนนะคะน่ากลัวมากเลยค่ะบาดเจ็บมาก
ปิ้งวุ้นที่เรารอคอยกุยมาลุกกุยมาลุกกุยเพียงโอ้มาลุกกุยนมชมพูที่เรารอคอย
เราไม่ได้แอบ
ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะแกะชิมเลยนะครับมีใจมาดูกันว่า
เอ๊ะอันนี้ใครกินนะ
ว้าวเอ๊ะอันนี้ใครกิน
แกะชิ้นไหนก่อนดี เดี๋ยวพ่อช่วยแกะนะ
อันนี้แกะง่ายมาก
อ่ะมีใจ มีใจคว่ำเอาแกะเอง
อย่ากดแรงเพราะเดี๋ยวมันจะแตกโอ้โหโอ้โห
อุ้ยมีใจ มีใจ
เดี๋ยววางให้ถ่ายก่อนนะครับดูนะเดี๋ยวพ่อจะจัดสถานที่
มีใจ เป็นปราสาทเจ้าหญิงเลย
ขยับไปทางนี้หน่อยเดี๋ยวทาง
อุ้
เจ้าหญิง
ยคอขาดนะ
อย่าให้ขาดเบาๆเจ้าหญิงเดินมาวาง
<laughs> วิปราสาทเจ้าหญิง มีใจรออันนี้อันนึง mermaid
แล้วก็ ลองเงือกรองเท้าบูทรองเท้าบูท
ว้ายรองเท้าบูทเจ้าหญิง
รองเท้าบูท นี่คุยกัน
ไม่ใช่ เอามีคนแอบกินเท้าเจ้าหญิง
อย่างนั้น
อุ้ย
เขาจะออกมา
ได้ไหม
อะไรของนางเงือกเนาะ
อุ้ย อุ้ยสวยอ่ะพี่ตาย
เดี๋ยวหน้าดูหน้าอ๋อ
นางเงือกสวยอ่ะ
หน้าน้อง
อุ้ยพี่ใจ
ว่ายน้องหางกุด
หางอยู่ในนี้ป่ะ
หลวงพ่อดูหางน้องอยู่ไหน
อุ้ยหางสวยอ่ะ
หาง อยู่นี่โอ้
อุ้ย
ว้าย
มีใจดู
เดี๋ยวมาต่อหางก่อนหางนั้นอ๋อ ประสาทสวยที่สุดเลย
อันนี้เป็นอะไรคะมีใจบอกแม่ซิอันนี้คืออะไร
ครับ
ปราสาทเจ้าหญิงเดี๋ยวเราจะกิน
ปราสาทเจ้าหญิงอันนี้คืออะไร
นางเงือก
นางเงือกอันนี้อะ
โอเค
คืออะไรคะ
เจ้าหญิงถอดรองเท้าสวย
อาจจะชิมตัวไหนก่อนดีครับลองกัด
จะเข้มหัว
อ่ะลองชิมดิโอ้
เป็นยังไงครับ
โหมีแก้วมังกรกับอะไรด้วยนะคะ
ชมอะไร
ชมพู่
เดี๋ยวพ่อกัดบ้างอะไรนะ
ไหนป้อนพ่อ เป็นไงคะ มีใจจะอดใจไม่ไหว สวยเนาะ
โอ้ย
กินอะไรของเจ้าหญิง กินปราสาทเอากินวังพระราชวังเอาปราสาทเจ้าหญิง กัดเลย เอาแล้วยักษ์มาทำลายล้าง ปราสาทเจ้าหญิง
ตอนนี้ยักษ์ตัวใหญ่นะครับยักษ์ตัวใหญ่กำลังบุกมาถึงปราสาทแล้วแต่ยักษ์ก็กินยอดปราสาทไปหนึ่งคำงอบ
ไม่ได้เหมือนกัน
แล้วยักษ์อีกคนก็จับปราสาทบิด
พ่อยักษ์ กับลูกยักษ์
แซ่บมากๆเลย
ถล่มเมืองเจ้าหญิง
บ้างครับ แต่อร่อยไม่ยอมคุยด้วยเลยนะเดี๋ยวพ่อจะกลายเป็นฟันแดร็กคูล่า
ใช่ <laughs>
สำหรับวันนี้นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ในการทำวุ้น นมชมพูนะครับ ก็อร่อยและมีประโยชน์มากๆนะครับพี่ใจก็ กินผลไม้อย่างอร่อยเลยนะครับ แล้วก็ได้กินนมด้วยนะครับ
เหลือหางนางเงือกหัวนางเงือกหายไปแล้ว
นี่ครับ ตอนนี้โดนชำแหละนะครับ ยักษ์กินชำแหละตัวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับ ฝากไว้ให้เด็กๆนะครับ รู้จักการทำขนมง่ายๆกินที่บ้านแล้วก็นะครับ รู้จักการทานผลไม้นะครับ ที่มีประโยชน์นะครับ แก้วมังกรแล้วก็ชมพู่นะครับ
สำหรับคลิปนี้น้องมีใจขอตัวลาไปเป็นหน้าปราสาทเจ้าหญิงก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายตึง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